ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับ พูดคุยและกล่าวนะครับ กับนักศึกษานะฮะที่ วันนี้นะฮะสวน พูดคุยอะไรหน่อยครับลูกๆหน่อยครับท่านอธิการครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ ลูกๆรังสิตที่รักทุกคน วันนี้ เราเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้วนะครับขอให้ ชีวิตของพวกเราทุกคนสดใส มีความสุขมีความเจริญแล้วก็มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จในชีวิตทุกคนทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวเชิญทานไอศกรีมกันครับขอบคุณครับ ทำให้ ราคาถูกที่สุดที่เป็นไปได้ถ้าบอกว่าทำใหม่ปลูกใหม่เนี่ยใช้เงินเยอะใช้เวลาเยอะ คงไม่ได้ดีอย่างนี้ก็คิดกันหลายๆคนก็ช่วยกันคิดว่า จะทำยังไง ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากบรรดาลูกๆทุกคน ด้วยกัน แปลงร่าง นี้ให้เหมือนเป็นอวตาร